ศิษย์ดีย่อมมีครู ขอบพระคุณค่ะ ครูแม่หนิงท่านประธานบริษัทแม่มดออนไลน์ สอนแบบพรีเมียมเกรด A พร้อมสอนฟรีด้วยค่ะ วันนี้ครูของครู ให้แบบสุดหัวใจค่ะ การที่เราค่ะจะช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ ให้วิชานำไปต่อยอดกับธุรกิจได้ค่ะ วันนี้เรียนตัดต่อ CapCut ขั้นเทพ แล้วทุกคนเอาไปลงมือทำประสบความสำเร็จมากมายกับธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ ทุกคนมาเป็นเจ้าของธุรกิจเรียนฟรีไปตลอดชีวิต พร้อมสร้างธุรกิจ แบบยั่งยืน ความมั่งคั่งเหลือเฟือมีมากมายในแม่มดออนไลน์ ทุกคนมาเป็นเจ้าของธุรกิจเราสอนฟรี แบบอัตโนมัติใครเรียนรู้เอาไปต่อยอดคุณจะได้ช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้นชีวิตคุณเปลี่ยน แบบ สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอน ครู แม่หนิงของพวกเราให้ด้วยใจส่งต่อ ให้คนบนโลกใบนี้ เรา เป็นศิษย์ที่มีครู ครูดีย่อมมีศิษย์ ศิษย์ดีย่อมมีครูดีขอบคุณทุกการเรียนรู้และส่งต่อยินดีต้อนรับนักธุรกิจออนไลน์ทั่วโลก ใครที่สนใจไปที่รูปโปรไฟล์กดไปทิ้งแล้วเจอกันที่แม่มดออนไลน์